สวัสดีครับ ท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Windows 10 Channel นะครับอันนี้ขึ้นอีกแล้ว วันนี้ก็จะมา สอน Summon Command Block นะ โอเค เริ่มกันเลย Set Day โอเคก็ได้เป็นแบบนี้นะ อันนี้ผมเกลียดมาก โอเค เริ่มกันเลย อันนี้เราต้องเสก Command Block ก่อนนะ แล้วก็พิมพ์ว่า give at p command block นี่ แล้วก็กด enter ไป แล้วก็จะได้ command block ไปนะ command block มานะครับ ก็ อันนี้ก็จะได้แบบนี้นะแล้วก็ทำอะไรก็ได้นะ เช่นเราจะแบบ summon wither นะ อันนี้สอนแค่ command block นะ มันก็มี TNT นะ อันนี้ก็ ต้องกด QE นะ เปิด QE ก่อนนะ เพราะว่า อันเนี้ยมันกันได้ ได้เฉพาะ Windows 10 เท่านั้นนะ ไอ QE อ่ะนะ เพราะว่าเราไม่จะไม่ตาย อ่ะห้ามเปลี่ยนโหมด Survival นะ แล้วเราก็กดนี่ไงมันก็จะฆ่าทุกตัว แล้วก็เปิด โอ้ โอ้ เสียง โอ้ my god แบบโคตรแหลกเลยนะ มันจะระเบิดเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย โอ้ ไปชมดูดิ โอ้ย นี่ <laughs> ก็จะเกิด Nether Star ก็เยอะมากเลยนะ โอเค ก็เก็บไปเลยนะ
เนี่ยได้ขายแล้วตัวขายแบมไปแล้ว
ก็จะเป็นแบบอันนี้เลยนะ โอ้ยเยอะมากเลยนะ
ตลอด
น่าจะ100 กว่านะ โอเค มา ต่อไปก็
มันลงมา
TNT นะ TNT ก็ง่ายมากเลยนะ
21
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
21.80แล้วบอย
คือเราก็ต้อง
ลง
ทำไอ้นี่ก่อนนะ ทาง ขึ้นนะ แล้วก็
ไป
สร้า
22.40
งโดย bedrock นะบล็อกอื่นไม่ได้นะ
ต้องได้กำไรแล้วอ่ะซื้อตอน 80
แล้วก็ เลขหนึ่งจบเรื่อง
ซื้อตอน 21.80ขาย 22.40
โอเคก็ หน้าตาแบบนี้ แล้วก็ วางแบบนี้ นี้ และเราสามารถเล็งอะไรก็ได้นะ ประมาณแบบเท่าไหร่ก็ได้ มันจะแบบระเบิดอัดแน่นนะ เป็นการระเบิดอัดแน่น
แล้วก็9
สร้างให้มันเสร็จนะ หรือว่าแบบนี้ก็ได้ ไม่ต้องแบบสร้างข้างล่างก็ได้ ไม่ต้องเพิ่มความสวยงาม แล้วก็
2 3 60 บาทอะ
อันนี้ก็ลบออกไปนะ อันนี้ก็ลบออกไป ลบออกไป ออกไป ออกไป
60 บาท
ออกไป แล้วก็จะเบือนแคนนอนมากเลยนะ เหมือนปืนใหญ่อะนะ
แต่ว่าเขาของเดิมยังอยู่นะ
เน่เน่เน่จะเบือนคืนใหญ่นะ
ของเดิมอีก200หุ้นที่เคยเก็บไว้แล้วก็ ไม่ขาย
ประมาณ
ขายของใหม่ที่ลงไป
แบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เดิมรู้สึกจะเอาให้มันได้100%
น่าจะประมาณนี้นะ แล้วก็ โอ้ลืม summon TNT ป่ะ summon TNT เออใช่ลืม ทับ summon TNT ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็กดไปกดไปกด E แล้วมันขึ้นตัว E เลย ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ นี่นี่นี่ดูครับผู้ชมนี่มันก็จะมี TNT อยู่ แล้วก็ระเบิด ปูมนี่สิครับนี่ไงผู้ชมดูนี่ อ๋อ ระเบิด
ประเทศไทย
โอ้ โอ้
เป็น500 กว่าคน
โอ้นี่ครับนี่ผู้ชมครับดูนี่ครับไฮไลท์สำคัญนะโอ้ เวลาเยอะ
เลยตกลงเขาบอกว่า CPO ยังไม่ work
โอ้ ระเบิดโอ้โห
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โคตรเยอะเลยครับผู้ชมปูมแล้วก็กระจายไปนะ
คืออะไรอะ
มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะครับ
ราชเนี่ย
พออยู่ตรงนี้นะมันก็จะระเบิดตื้มนะ
ราชบุรีโฮลดิ้งเป็นโรงไฟฟ้าราชบุรี
เหรอ
เป็นโรงไฟฟ้าว่าจะ
ประมาณตรงนี้ใช่ป่ะ
โรงไฟฟ้าเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่
แต่แก็บเดิมมันอยู่ที่80 กว่าบาทนะราชบุรีเนี่ย
หยุดหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนกด
ราชบุรีโฮลดิ้ง เนี่ย
stop stop stop
เออแล้วเหลือเท่าไหร่
หยุดหยุดหยุด อ๋อผมกดตัว B โธ่กดตัว B นะเป็น emote นะ
54แต่ยังซื้อไม่ได้เลยนะ
ปิดปิดปิด ปิดปิดปิด
ยังซื้อไม่ได้เลยตอนนี้มันขึ้นไปแล้ว
ปิดปิดปิด
แต่รอให้มันย่อลงมาเหลือ54 บาท
พอเถอะแล้วก็
ซื้อยากจะหาราคาที่มันไอ้นั่นน่ะ
ยังมาอีกเหรอ
หุ้นใหญ่นะหุ้นใหญ่
ปิด
อะไรนะ
หุ้นใหญ่
หุ้นใหญ่
โอ้โหยังไม่ปิดเลยอะโอเคปิดแล้วครับท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ชมนะก็
โฮลดิ้ง เป็น
วางบล็อก
หุ้นที่
ตามใจชอบเลยนะ
เกี่ยวกับภาครัฐ ราชบุรีโฮลดิ้ง
ถ้ามันเล็งไปตรงไหนมันก็จะระเบิดไปตรงนั้นเลยนะ
ส่งไฟฟ้าไป ตามภูมิภาคต่างๆ
ก็ระเบิดไปเรื่อยๆนะ เนี่ยมันจะเป็นที่กันใช่ป่ะคือยังไงก็ไม่รอดอะนะ ทีนี้ก็ยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้วอะนะคือจริงๆพังเลยอะ ทีนี้พังเลยอะ แล้วก็ระเบิดปุ๊บนะมันก็จะบู ประมาณนี้นะแล้วก็จะระเบิดนะ <laughs> แคนนอนปืนใหญ่นะเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ กดนี่นะมันก็จะมี TNT ข้างในออกมานะแล้วก็ปุ้มนะ อ้าว <laughs> ประตูแตกเลย ปุ้ม
นี่อาชีพใส่อะไรอะลูก
ก็อัดคลิปสอนใช้ command block นะ อันนี้ผมว่าแหลก
ประมาณก็
คำโอ้โหผมว่าไม่ค่อยไหวแหละเพราะรีบปิดเถอะโอ้โห นี่ไงครับมันจะ summon TNT ไปเยอะมากเลยนะ คือไม่มีวันหยุดอะ repeat อะ repeat อะ เปลี่ยนเป็น repeat นะท่านผู้ชมสำหรับใครที่เป็นแนว command block ใช่ป่ะอันนี้ impulse ก็เปลี่ยนเป็น repeat นะก็กลายเป็นสีม่วงนะมันจะทำให้มันระเบิดแบบหลายอย่างเลยแต่ chain ผมไม่รู้นะ
ให้เขาเห็นตัวเราสิลูก
ลอง diamond ดูนะ DIAMOND diamond ดูนะ ยังไงอ่ะมันก็สู้ไม่ได้แล้วอ่ะ diamond อ่ะนี่ขนาด diamond นะ คือยังไง diamond ก็ยังไงก็สู้ไม่ได้หรอก เพราะว่า มัน TNT มันเยอะ ทำให้ diamond มันสู้ไม่ไหว ผมเคยลองแล้วนะ ทำให้มันระเบิดบูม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 แล้วก็เละที่สุดในโลกเลยนะ โอเคแล้วกันเลย โอเคก็ตอนนี้ก็ เด็กก็ โอเคมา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 เยอะมากนะครับ เอ้ยเลิกพอเถอะ Cannon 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 ใกล้กัน เลยเลยโอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ไอ้กอ โอ้โอ้โอ้ผู้ชมครับ โอ้ เละนะครับสูโคตรเละอะ ดูสิครับผู้ชมคือมันเหมือนเป็นทางเดินแบบ อันกว้างใหญ่นะเนี่ย จุ่ม แล้วก็กระจายไปเรื่อยๆนะเสร็จแล้วเขาก็จะ กระจายนะครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวก่อนนะถ้าผมนะครับ อยู่ในหน่วยโซไวว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเบสก่อน ทำเซตเดย์ก่อน ทำเซตเดย์ก่อนทำเซตเดย์ก่อน ประมาณตรงนี้นะ ทำเซตเดย์ทำแล้วก็ เปิดไอตัว TNT นะเสร็จแล้วก็เราจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ไป เฮ้ย game mode survival game mode survival GAMEMODES ให้เราดูนะ ไอ้เนี่ยมัน game mode ไม่ได้อ่ะ อ๋อ MODES โอเค โอ้เดี๋ยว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 มันระเบิดโอ้ โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ นี่ครับเราจะลองไปดูโอ้ โอ้ my god โอ้ นี่ไงครับที่เราให้เราตายได้นะคือแบบ โคตรโหดเลยอะดูดิ เป็นสายน้ำเลยอะดูดิเนี่ยครับชมดูดิอ่ะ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  โอ้ว่าไง TNT ว่าไงอ่ะ คือตายได้เลยนะท่านผู้ชมประตูนี่แตกไม่เหลือสิ้นซาก <laughs> โอ้ I love this game so much โอเคตอนนี้ก็น่าจะเหลือไม่ค่อยกี่นาทีละ อันเนี้ยชมเอื้อระเบิดตาย คือแบบ คือเกินไปสิกรอบแล้วนะแล้วก็แบบ ปูม ดูดิ ตาย <sighs> นี่สินะที่ทำได้แล้วนั้นตายตลอดนะโอเคก็คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะสำหรับ การใช้ command block นะ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยนะ ตีอะไรไม่ได้เลยคือตายแล้วตายเลยอ่ะ คือตายแล้วตายเลยอ่ะ คือตายแล้วตายเลยอ่ะ คือตายแล้วตายเลยอ่ะชมคือตายแล้วตายเลยอ่ะ คือตายแล้วตายเลยอ่ะท่านผู้ชมครับคือตายแล้วตายเลยอ่ะชมดูคือตายแล้วตายเลยอ่ะนะ เนี่ยดูครับเนี่ยคือตายแล้วตายเลยนะท่านผู้ชมลองดู เนี่ยคือตายแล้วตายเลยนะคือแบบ OMG มากเลย เออลืมทำ set name to
ขาย 20 บาทเองอะ
อ้าว หาย
เนี่ย ขายไปสองถุง
เอ้ยภาษาไทย โอ้
ขาย25ขาย20
เดี๋ยว สี่โอเค ก็เป็นอย่างนี้นะโอเคเดี๋ยวจะสอนเรื่อง เดี๋ยวย้ำนิดหน่อยนะเดี๋ยวเอ้ย game mode อ๋อ C อ๋อนี่ อ่ะ อันนี้ทวนใหม่ทวนใหม่ทวนใหม่ ทวนใหม่ทวนใหม่ รีเวอร์หาย <laughs> เอาใหม่แล้วเหรอ นี่พิมพ์ไวของผมนะเนี่ยคือการพิมพ์ไวนะคือแบบพิมพ์ไวมากเลยนะท่านผู้ชม อันนี้ก็เอ้ยอันนี้ก็ โอเคก็จะเป็นหน้าตานี้นะ ก็อันนี้ก็ Summon Wither นะ Summon Wither นะแล้วก็ปิดไปเลยแล้วก็วางนะ แต่อันนี้ก็ คือห้ามไป Summon Wither ก่อนนะไม่งั้นคอมคุณจะ lag เลยนะหรือโทรศัพท์ก็จะ lag ไปเลยนะเชื่อผมผมเคยทำแล้วท่านผู้ชมลองนะ เปิดนี่ก่อน
มา40
นี่
79 บาทอะ79 บาทอะ
นี่ทำลายคุณได้นะ โคตรแหลกท่านผู้ชมโคตรแหลก เฮ้ยตัวนี้กระเด็นได้ยังไง โอ้โหระเบิดเละเลย เหลือแค่ตัวเดียวนะครับนี่เอาชมดูครับมันเท่าไหร่นะ เราจะลองเอาออกให้หมดนะ เท่าไหร่นะ1 2 3โอ้โคตรเยอะเลยครับก็คลิปนี้ก็น่าจะ ไม่มีมากนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย